พระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม แห่งสหราชอาณาจักร พระราชทานพรแก่ประชาชน เนื่องในวันคริสต์มาสเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา พร้อมระลึกถึงสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ สอง พระราชมารดาผู้ล่วงลับโดยระบุว่าข้าพเจ้ากำลังยืนอยู่ในโบสถ์เซนต์จอร์จที่ปราสาทวินเทอร์ ใกล้กับสถานที่มารดาที่รักของข้าพเจ้า สมเด็จพระราชินีผู้ล่วงลับ พักผ่อนอย่างสงบเคียงข้างพระบิดาที่รัก คริสต์มาสเป็นช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์เป็นพิเศษสำหรับเราทุกคนผู้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก เรารู้สึกได้ถึงการขาดหายของพวกเขาในทุกฤดูกาลที่เปลี่ยนไป และจดจำพวกเขาในทุกเทศกาล ความเชื่อในพลังแห่งแสงสว่างของมารดาของข้าพเจ้า เป็นองค์ประกอบสำคัญในความเชื่อในพระเจ้าของพระองค์ รวมถึงความเชื่อในผู้คนของพระองค์ด้วย และเป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมทั้งหัวใจ และในช่วงเวลาแห่งความกังวลและความยากลำบากอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะสำหรับผู้คนทั่วโลกที่กำลังเผชิญความขัดแย้ง อดอยากหรือภัยพิบัติธรรมชาติ หรือผู้คนภายในประเทศที่กำลังดิ้นรนหาเงินมาใช้จ่าย เพื่อให้ครอบครัวของพวกเขาอุ่นและอิ่มท้องเราเห็นมันในความเป็นมนุษย์ของคนทั่วทั้งประเทศของเราและเครือจักรภพ ผู้พร้อมเหลือเกินที่จะตอบสนองต่อความยากลำบากของคนอื่น ดังนั้นเรามาเฉลิมฉลองมันด้วยกันและถนอมมันไว้เสมอ ข้าพเจ้าขอให้พวกเราทุกคนได้รับความสงบความสุขและแสงไม่สิ้นสุดในวันคริสต์มาสนี้